เฮ้ยอยากอยู่ลูกนี้ลูกนี้มัน ขอลูกนี้ วิดอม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 
ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า
สวยเลย แต่เราต้องมาเยอะๆอะเพราะมันเข้าได้ทุกคนละ แต่ละแก๊งก็น่าจะคนเยอะอยู่
เริ่มพรุ่งนี้
เขาจับคู่แบบเราต้องไปลูกตามที่เขาไอ้นี่เหรอพี่
มีห้าลูกอ่ะสามทุ่มกับตีหนึ่งอ่ะ
เรื่องของ AirDrop เนี่ยครับ
อ๋อคือเราต้องไปลูกที่เขา
สำหรับ
fix ให้เราใช่ป่ะไอ้ที่ไอ้ที่ที่เราจับ
ที่เข้ามาร่วมเล่น AirDrop
จับ
ใช่ เขาจะจับเนี่ย
รอบ สามทุ่มกับรอบตีหนึ่งอะครับ จะได้แก๊งละหนึ่งแต้ม และแก๊งที่ชนะ หรือว่าได้ของ AirDrop ในรอบทั้งสามทุ่มแล้วก็รอบตีหนึ่งอะครับ จะได้บวกอีกหนึ่งแต้มก็จะเป็นสองแต้ม ซึ่งแต้มในตัวเนี้ยครับ มันจะถูกอัปเดตแล้วก็ประกาศผลในอนาคตรอติดตามเรื่องของการใช้แต้มต่างๆ ในอนาคตนะครับ
เอ่ อ
ตอนนี้สภาจะทำเรื่องของการ
ชนะไอ้ดอกได้แต้มด้วยไอ้เหี้ยแต้มของสภาอารมณ์ pain point อ่ะไอ้แวน
อันนี้มีใครยัง
แต่แต่เขายังไม่บอกว่าแต้มเอาไปทำอะไร
ด้เข้ห้ ถ้างั้นสภาจะเริ่มทำการจับสาย AirDrop ให้แล้วนะครับ AirDrop จะมีอยู่ห้าสาย สายละเก้าแก๊ง ณ ปัจจุบันนะครับ
จบไปแล้วครับพี่
ส่วนจำนวนคนที่เข้าไปเล่นในแต่ละสาย อันเนี้ยสภาไม่ได้กำหนดนะครับ ใครไวใครได้ ใครเข้าก่อน ได้จำนวนคนเยอะก่อน ใครที่เข้าร่วม แก๊งไหนที่เข้าร่วม
เขาไม่ได้กำหนด
แม้แต่หนึ่งคนก็จะได้หนึ่งแต้มในการเข้าร่วม
ว่า
airdrop นะครับ ส่วนแก๊งไหนที่เข้า อันนี้ก็จะไม่ได้คะแนนในรอบนั้นๆไปนะครับ
เขาบอกว่าต้องเข้าให้ทันอะ
เฉพาะรอบสามทุ่มกับรอบตีหนึ่ง
ไอ้ดอกไม้ครบยี่สิบก่อนตอนเราอะ
ส่วน รอบบ่ายสามแก๊งจะเล่น airdrop ไหน อันนี้แล้วแต่แก๊งจัดการนะครับเพราะสามจะมี airdrop แก๊งแค่สองลูกจะไม่นับคะแนนในรอบบ่ายสามนะครับ
บ่ายสามไม่นับคะแนนนะบ่ายสามฟรีตาย แล้วก็สามทุ่มกับตีหนึ่งนับคะแนน พูดไว้ก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูลืม
อันนี้แชร์จอให้แล้วนะครับ รบกวนเอ่อเข้าไลน์มาดูหน่อยครับ เก้า
airdrop ละเก้าแก๊งอ่ะ
ลูกที่หนึ่งลำดับหนึ่งคือโจเซฟนะครับ
ลูกลูกละเก้าแก๊งเหรอพี่ลูกละเก้าแก๊ง
เฮ้ยวิดดอม
ลูกที่หนึ่ง
เอ้าเอ้า
เลยเราไอ้เหี้ยตอนแรกเราจะได้แล้วลูกแรกเลยเราไปเฉียดเฉียวไปนิดนึง
จับที่ไหนวะ
เอดีซีพี่
ไอ้สัตว์เอ้ยจะได้อยู่แล้วไอ้เหี้ยลูกแรกเฉียวไปสองเม็ดงา
ลูกที่หนึ่งแก๊งที่สามคือฮาร์ดฟอร์นะครับ
โอ้พี่แก๊งแม่งโคตรเยอะ
พี่เกียร์นี่คือลูกแรกเหรอพี่เลิฟ
ใช่ลูกแรก
ลูกที่สี่ airdrop หนึ่ง
อ้าว
เอ่อ
อะ
airdrop แก๊งหนึ่ง
ลูกที่หนึ่งแก๊งที่สี่เขาพูดผิดปะวะ
พี่เกียร์พี่เกียร์แบบผิดนิดหน่อยพี่
ผมพูดใน Discord แล้วนะ ไม่มีใครได้ยินหรอ
ได้ยินเจ๊ได้ยินต่อเลยเจ๊
ต่อไปเป็น airdrop ลูกที่หนึ่งแก๊งที่ห้านะครับ
ดูไม่ออกเลย
ลูกที่หนึ่งแก๊งที่ห้าเป็น
หนึ่งลูกมีกี่แกงครับ
เมอร์มิวดานะครับ
อ๋อ
ต่อไปเป็น airdrop ลูกที่หนึ่งแก๊งที่หกนะครับ
เฮ้ย เราอดเลือกแล้วว่ะไอ้
ลูกหนึ่งนี่ทั้งมีทั้งหมดกี่แก๊งวะ
ขอ กันละกันพี่
มึงมึงไปละ
เฮ้ย ผมไปละ ผมลูกหนึ่งใช่ไหมอันนี้
เออ
ต่อไปเป็นลูกที่หนึ่งแก๊งที่เจ็ดนะครับ
อ่ะอีกสามแก๊งต้องไม่ให้เป็นกูถูกไหม
คงต้องเป็นอย่างนั้นพี่ เฮ้ยพูดอะไรนี่ นี่เจอ ทู พี สาวซ้ายไง
พี่นุกพี่อยากอยู่กับใครมากสุด
ต่อไปเป็นลูกที่หนึ่งแก๊ง
หลุดเลย
พี่นุก
อะไรนะ
ที่แปดนะครับ
พี่อยากอยู่กับใครมากสุด
อยู่กับใครก็ได้พี่อะ
เฮ้ย คือพี่จะบอกว่าใครก็ได้ไหวหมดอ่ะ
ไม่ใช่มัน
แก๊งแก๊งนี้ไม่ค่อย
นุกๆอยู่แล้วไอ้ดอก
ไม่ค่อยเห็น
ผมเปิดชาร์ติ้งให้นะ
ต่อไปเป็นลูกที่หนึ่งแก๊งที่เก้านะครับ
ล้วน
ยาจกขออยู่แก๊งไหนก็ได้ครับไหวหมด เฮ้ยพี่เรือง
อันนี้ก็หนักอยู่
ต่อไปเป็นลูกที่สองแก๊งที่หนึ่งนะครับ
อ่ะพี่เลือกอยู่ลูกหนึ่งครับลูกหนึ่งหมดแล้ว
พี่รูทบล็อกมา
ตำนานเนี่ย
พี่อยู่พี่อยู่ตรง
เฮ้ยเซอร์ลิสมาครับลูกสอง
สนาม สนามหญ้าตรงไอ้นั่นอะตรงสุสานอะไอ้ตรงไอ้ที่เขาเรียกว่าอะไรวะ
ต่อไปเป็นแก๊ง
สสาราจีนอะ
มาถึงอะไร
ที่สองลูกที่สองนะครับ
เหรอ
เฮ้ยชีโคนลูกสองป่ะเมื่อกี้ใช่ป่ะอย่างเงี้ย ชีโคนลูกลูกไหนอะ เฮ้ยยาจก อ้าว
ที่ล่าสุดผมเจอพี่แอบ airdrop ไม่มีใครมา
แก๊งเซนนะครับ ลูกที่สองแก๊งที่เอ่อลูกที่สอง
เอาลูกหนึ่งอะ
แวนไปเติมพี่แวนไปหรอ
แก๊งที่สอง ต่อไปเป็นลูกที่สองแก๊งที่สามนะครับ
อ๋อ ชีโค้ดอยู่แก๊งหนึ่ง ครับแก๊งไอ้ลูกสองลูกสองมีนี่ละมีสลิดยืนละ
มีคนมามีคนมา
Daylight
สีแดงมาช่วยหน่อยขาดสาม
ต่อไปเป็น
กำลังไปพี่
แก๊งที่สี่ลูกที่สองนะครับ
อุ้ยเลยแก้ว
เดไลท์ก็
มันมันเปลี่ยนเป็นรูปอันนี้ใช่ไหมเนี่ยไอ้ดอกสีส้มเนี่ย
โซนคิงครับ ต่อไปเป็นแก๊งที่ห้าลูกที่สองนะครับ
เฮ้ยวิดอม โอ้โห ไอ้เหี้ยกูอยู่กับใครเนี่ยมึงไม่โดนสักทีเลยเนี่ยเอ้ย
ไม่
โอ้
ต่อไปเป็นแก๊งที่หกลูกที่สองนะครับ
ว่าน่าจะอยู่รูปเดียวกันนะพี่
อุ้ยยาจก
ยาจก
พี่ดุ๊กพี่ดุ๊กเจอพี่จอนว่ะเอาดิ
ต่อไปเป็นแก๊งที่เจ็ดลูกที่สองนะครับ
เฮ้ยอยากอยู่ลูกนี้ลูกนี้มัน ขอลูกนี้ วิดอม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 
ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า
วิสดอม
ขอบคุณพระเจ้าครับ
โอ้โห สมพงษ์กันจริงๆ
ขอบคุณพระเจ้า
ต่อไปเป็นแก๊งที่แปดลูกที่สองนะครับ
พี่เกียร์ พี่เกียร์เบาพี่เกียร์เบาพี่เกียร์พี่เกียร์เบา พี่แวนพี่แวนพี่แวน พี่แวนตาย
ไอ้แวนเราอยู่กับไวเจเว้ยไวเจเว้ย
ไฮดราครับ
เซอร์ลิสด้วยมีเซอร์ลิสด้วยมีแก๊งพี่จอนด้วยจอนวินอ่ะ
ต่อไปเป็นแก๊งที่เก้าลูกที่สองนะครับ
พี่มีใครอยู่ใกล้ๆรางน้ำป่ะผมอยู่ตรงรางน้ำอ่ะผม
สวย
ได้อยู่เนี่ยผมตีเขาตายไปแล้วเขาอยู่ตรงรางน้ำอ่ะ
งานมันอีกแล้ว
ในกำลังได้
ดูอยู่ไหมเมื่อกี้วะ
Next ครับ
ดูอยู่มาลูกนี้
ต่อไปเป็นแก๊งที่หนึ่งลูกที่สาม
โอ้โหหมดแล้วอ่ะ ลูกสองลูกสองเรามีใครบ้างมาแชท เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดู ที่ได้มียาจกกับเซอร์ลิสอ่ะ
Day one ครับ
โอ้เดโอ้ยเดวันเดวันเดวันยืนยืนหัวอะเดวันยืนหัวลูกสามอ่ะ
ต่อไปเป็นแก๊งที่สองลูกที่สามนะครับ
ไม่กูค้างว่าไม่ค้างนะ อู้เดวันเจอวิชั่นเหรอโอ้ไม่ใช่
Simple S ครับ
ลูกสอง
ต่อไปเป็นแก๊งที่สามลูกที่สามนะครับ
โอ้โหอ่านไม่รู้ว่าอ่านไม่ออกว่ะตัวย่อไม่รู้เลยว่ะ เดวัน เดวันเจอดูเดวันเจอดูอยู่ปะ มันมันอะ
คิวบอยครับ
เดวันเจอดูอยู่ปะ
ต่อไปเป็นแก๊งที่สี่ลูกที่สามนะครับ
พี่ต้นโซนคิงเหรอไม่รู้อะ โหลูกสองแล้วมันจัดเลยวะ
ไมตี้ครับ ต่อไปเป็นแก๊งที่ห้าลูกที่สามนะครับ เบบี้แบร์ครับ ต่อไปเป็นแก๊งที่หกลูกที่สามนะครับ
โหลูกสองแล้วแม่งมันเดียว Rain down
เรนดอปครับ ต่อไปเป็นแก๊งที่เจ็ดลูกที่สามนะครับ กู๊ดเกมวิวเพย์ครับ ต่อไปเป็นแก๊งที่แปดลูกที่สามนะครับ
เก็บ
เดฟครับ ต่อไปเป็น แก๊งที่เก้าลูกที่สามนะครับ
ดูอยู่ดูอยู่ โอ้ไม่ใช่ปะ
เซวอตครับ
ลูกสามนี้ชิลไหมเดวันชิลไหม
ต่อไปเป็นแก๊งที่หนึ่งลูกที่สี่นะครับ เอทเวลครับ ต่อไปเป็นแก๊งที่สองลูกที่สี่นะครับ ลิเบอร์ตี้ครับ
ชื่อมีชื่อนี้มันคุ้นหูเลย ลิเบอร์ตี้
ต่อไปเป็นแก๊งที่สามลูกที่สี่นะครับ บอสบาเชอร์ครับ ต่อไปเป็นแก๊งที่สี่ลูกที่สี่นะครับ
มีแก๊งไหนที่แบบที่ไม่มีดูไว้ที่ตึงๆไหมเดวันแล้วมีมีแก๊งอื่นไหม
ยับครับ ต่อไปเป็นแก๊งที่ห้าลูกที่สี่นะครับ
พี่จูดี้ทำอะไรอยู่พี่
เอ จี ซี เออ
ฟาร์มน้ำผึ้งฟาร์มน้ำผึ้ง
โอเคพี่
เอ๊ะแก๊งเขียวอะแก๊งเขียวอะเมื่อกี้มอบเอออะไรอย่างเมื่อกี้ปะ
แคเคนครับ
พี่จูดี้ฟังกับใครอะพี่
ต่อไปเป็นแก๊งที่หกลูกที่สี่นะครับ
อุ้ยดูอยู่ครับมาแล้ว
ดูอยู่ครับ
เอ้ยได้มาดูด้วยอะ
ต่อไปเป็นแก๊งที่เจ็ดลูกที่สี่นะครับ
เอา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 
จนต่อครับ
เฮ้ยชื่อชื่อเท่ว่ะแก๊งจนตอกอะ ดูแก๊งไหนครับแก๊งจนตอกแล้วครับ
ต่อไปเป็นแก๊งที่แปดลูกที่สี่นะครับ
วิชั่นไป วิชั่นยูสิบเก้าไปเนี่ยสองแก๊งท้ายอะ
งอแงครับ
สองแก๊งสองแก๊งท้ายไปวิชั่นกับยูสิบเก้าไป
ต่อไปเป็นแก๊งที่เก้าลูกที่สี่นะครับ
ดูไว้โหดเกมมันมันอะ โอ้จบ
เดอะคาเคนครับ ต่อไปเป็นแก๊งที่หนึ่งลูกที่ห้านะครับ
ทำไมมันเหลือเศษหนึ่งวะ สาม สาม สามเอ้าเศษหนึ่งปะ
คอมพาเนียนครับ
ขาดหนึ่งปะ ไม่เกินหนึ่งอะ
ต่อไปเป็นแก๊งที่สองลูกที่ห้าครับ
เกินหนึ่งทำไงอะ เหลือสิบแก๊งอะ
ยูสิบเก้าครับ
เจ๊เจ๊ไม่ต้องหมุนก็ได้นะเสียเวลาเจ๊
ต่อไปเป็นแก๊งที่สามลูกที่ห้าครับ มิวครับ
ไม่มีลูกหนึ่งสิบเนี่ยก็เหลือลูกนี้ก็สิบไปเลย
ต่อไปเป็น
เขาเขาจะหมุนทำไมอะ
แก๊งที่สี่ลูกที่ห้าครับ
มันครบแล้วเนี่ย ใช่ปะ
Detention ครับ ต่อไปเป็นแก๊งที่ห้าลูกที่ห้าครับ
ไม่เอาผมไม่ผมไม่ชอบงานแหลมอะ
ไดมารุครับ
เฮ้ยอย่างนี้ลูกท้ายก็มันอยู่นะ แต่มารูวิชั่นยูสิบเก้า
ต่อไปเป็นแก๊งที่หกลูกที่ห้าครับ
สามแก๊ง ตึง
เอส วาย ครับ
ตอนนี้เกินหนึ่งสิบปะ
ต่อไปเป็นแก๊งที่เจ็ดลูกที่ห้าครับ นักเลงครับ
หวานมันหวานจะยัดจากหวานหวาน
ต่อไปเป็นแก๊งที่แปด ลูกที่ห้า
ของเรามีสี่แก๊งกับพี่แวนที่มีดูไว้อะ
ใครมาวะ
โซนคิงเซอร์ลิสยาจกแล้วก็วิดเอวิดดัมไม่รู้ว่าโซนคิงของพี่ต้นของพี่
แล้วอีกกันหนึ่งอ่ะ
ต่อไปเป็น
เซอร์ลิสของพี่จอนวิน
ลูกที่ห้าครับ
แล้วก็ยาจกของพี่นุก
อุ้ย อุ้ย
โซนคิงไม่มีเอ้า ไม่ใช่เหรอ
และแก๊งสุด
อ่ะไม่ใช่พี่โซนคิงไม่มีพี่โซนคิงไม่มีเรา
อยู่ airdrop ลูก
สาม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 แก๊งพี่
แสดงว่า airdrop ลูกที่หนึ่ง
ต้นคิงไหมต้นไม่เหรอโซนคิงอ่ะ
จะ มี
ไม่ไม่ชัวร์พี่
แก๊งนะครับ
อันนี้ผมไม่ชัวร์
ต้นไอ้ต้นโซนคิง แก๊งสีไอออกคิมคีหน่อยปะล่ะ
เดี๋ยวสภา จะประกาศ
อ๋อใช่พี่ส้มส้มครีมครีมใช่
ห้องประกาศ
เออนั่นแหละไอ้ต้น
อ๋อโอเคพี่
นะครับพร้อมกับตัวของเวลาแล้วก็การนับคะแนน สำหรับการจับแอร์การจับสาย AirDrop week ที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ การจับ สาย AirDrop จะจับทุกๆวันอาทิตย์ตอน
ติดโค้ดลูกหนึ่งเลย
สามทุ่มนะครับ
ติดโค้ดลูกหนึ่งเลย
หลัง จบ AirDrop รอบของแก๊งแล้วนะครับ หลังจบ AirDrop รอบของแก๊งแล้ว จะมาจับสาย AirDrop ใหม่นะครับ หลังสามทุ่ม การจับ AirDrop ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
พี่นุกพี่ชาย เราดวงสมพงษ์กันเหรอพี่
ครับผม
อย่างนี้มันเริ่มตีหนึ่งนี้เลยป่ะครับ
เริ่มสามทุ่มของวันพรุ่งนี้ครับ
อ๋อเริ่มสามทุ่มของคือตีหนึ่งวันนี้ก็เล่นปกติไปก่อนก็คือลูกไหนก็ได้ใช่ไหม
สามทุ่มนะบ่ายสามไม่เกี่ยวนะ
โอเคครับโอเคครับ
เพราะว่า
ตีหนึ่ง
วันนี้ไม่เกี่ยววันนี้ฟรีตายไปก่อน
ครับจะเพิ่มมาในพรุ่งนี้ให้
โอเคครับโอเคครับได้ครับ
เรื่อง กฎร้านเริ่มเริ่มเลย
โอเคครับผมครับ
เรื่องกฎที่แบบ
อย่าลืมอ่านเรื่องของกฎการเล่น airdrop ด้วยนะครับ
ครับ
การไม่ใส่แฟชั่น หรือว่าอุปกรณ์เสริมไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าอะไรต่างๆ ที่ปิดบังโลโก้ด้านหลัง
แม้ว่ามึงจะแค่ไปซื้อของ
แล้วก็สวมใส่ชุดแก๊งในการเล่นด้วยนะครับ
ระหว่างนั้น
แล้วใส่เกาะใส่เกาะเล่นได้ไหมครับ
เจ๊ละร้านเริ่มเลยไหมเจ๊
อะไรนะคะ
ใครรู้ป่าวว่าเล
กดร้านเริ่มเลยไหมเจ๊
ก็ต้องโดนตีจนตาย
กดงัดร้านใช่ไหม
ใช่
กี่ใบนะกี่ใบนะ
งัดร้านยังเป็นกฎเดิมอยู่ครับ แต่แค่ว่ามีแก๊งใหม่ที่ยังไม่เข้าใจ ก็เลยมาอธิบายให้
เออ งั้นแล้วผมสอบถามเรื่องอุ้มอุ้มศพหน่อยครับ กักศพอะครับ
สรุปอันนี้
จะเป็นยังไงล่ะครับลองอธิบายให้ผมฟังหน่อย
ก็คุ้มอยู่นะทั้งนั้นอะ
ในกรณีงัดร้านใช่ไหมครับที่มัน
ใช่ครับใช่ครับ
ที่มันเป็นในส่วนของระยะสายตาครับระยะสายตาอันนี้คือผมได้คำตอบคือถ้ามันอยู่ในส่วนของตรงวงงัดร้านนะครับนั่นคือระยะสายตาทั้งหมดครับเราสามารถวิ่งไปเพื่อไปตรวจสอบได้ว่าเพื่อนเราอาจจะตายอยู่ตรงนี้ตรงนี้
ก็คือภายในวงเหรอครับ
ถูกต้องครับ
อืมโอเค
ผมผมถามนิดนึงได้ไหมครับพอดี
ห้าทุ่ม
งัดร้านอ่ะแล้วถ้าแบบว่า
ได้พี่ได้พี่
เขาเรียกว่าอะไรวะครอบครัวเข้ามาอย่างเงี้ยเขาใส่ชุดครอบครัวผมก็จำไม่ได้หรอกว่าเป็นชุดครอบครัวหรือชุดแก๊งอ่ะมันหวดแล้วถ้าหวดแล้วเป็นอะไรไหม
ผมว่ามันน่าจะมีปัญหาตรงร้านร้านร้านในตรงโรงพยาบาลนะครับ
ใช่ปัญหาปัญหาคือคนคนไม่ดูวงงัดร้านแต่ถ้าเกิดหวดโดนอ่ะตรงเนี้ยครับผมคิดว่ามันต้องรับความเสี่ยงของเขาเองมากกว่า
ก็คืออ่ะผมเพราะผมไม่ผิดนะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวสภาจะไปกันให้ครับในส่วนนั้นอืม
แล้วแล้วตรงร้านโรงพยาบาลนะครับประชาชนที่ตอนนั้นมันมีงานร้านแก๊งขึ้นนะครับแล้วประชาชนเข้ามาซื้อของยังไงครับตรงวงแก๊งเนี่ยมันจะทำยังไงครับ
จริงๆเขาอ๋อจริงๆใช่ไหมครับจริงๆอ่ะมันควรเล่นให้จบก่อนก่อนที่เขาจะซื้อของแต่ด้วยที่ว่าประชาชนเขารีบใช่ไหมครับเดี๋ยวสภาจะไปประชาสัมพันธ์ให้นะครับว่าแบบให้เขาเล่นให้จบก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเขาไม่ฟังแล้วไปหวดโดนประชาชนเข้าหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ประชาชนน่ะถ้าถ้าเป็นมุมมองสภานะครับอันนี้เดี๋ยวสภารับผิดชอบเองก็คือรับไป
โอเคครับ
เขาตีกันก็ไม่ควรที่จะแบบเดินเออระเหยลอยชายจะซื้อของยกมืออะไรอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ครับ
อ่ะอันนี้ก็รับสภาพไปถ้ามันโดนไปเกิดขึ้น
โอเคถ้าประชาชนเข้ามาก็สวบสวบแม่งไปเลย
แต่ถ้าเกิดเราจงใจก็อีกเรื่องนึงนะเออประชาสัมพันธ์เขาก่อน
ก็มันขวางทางอ่ะ
ใช่เข้าใจว่าขวางทางแต่ก็ประชาสัมพันธ์เขาก่อนอะไรอย่างนี้แต่เขาไม่ออกเนี่ยเอออะไรอีกเรื่อง
ผมจะบอกว่าอย่าเข้ามาครับแต่แต่ปากมันไม่มีตานะสภา
ไม่ถ้าถ้าง่ายสุดอะ
ฉลามอะ
ถ้าง่ายสุดอะเสนอให้เขาว่า
แต่เรามีตาไงเราดูได้ไงเรา
แล้วก็ไปตั้งเป็นร้านค้าแยกแทนเหมือนตามแรง
สภาไม่เข้าใจอะจังหวะลอยไปแล้วใครเขาหยุดได้อะ
อย่าเพิ่งลอยสิใจเย็นดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
เพิ่งลอยใจ
มึงเสนอดิเฮียไม่เอาเกียรติพูดอะ
ประมาณนี้ละกัน
บอกเขาเสนอ
ว่า
ก็ไปแลนด์ดิ
ใช่ครับใช่
ตามตามที่พาวที่เบิกรถอะไรอย่างเงี้ยเลยก็ได้ครับ จากเอาจากร้านร้านเลย
เอาใกล้ๆตรงแถวนั้นก็ได้ครับ
ให้สภาไปเสนอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้คือสภาเสนอไปแล้วครับมันอยู่ในมติมติการประชุมอยู่ครับผมใช่ใช่
กูขอให้เลย
เสนอไปแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดมีอัปเดตอ่ะเดี๋ยวก็คงจะเห็นว่าคงไม่มีใครมาเดินเพ่นพ่านแล้วล่ะเนาะ
ผมก็เสนอไปแต่เขาบอกว่าข้างบนเขาไม่อนุมัติอ่ะ
อุ้มศพคืออะไรวะ
มันคือวิธีการเล่นไงอุ้มศพที่สามารถไปกักบางคนเขาศพติดตีนแล้ววิ่งรอบร้านเว้ย
คือจำร้านริมเลที่เราเล่นได้ปะ
โอเค
ก็
คือคือ
ไม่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 มีแล้ว
คือคือถ้า ผมมาถามมาถามประธานสภาใช่ไหม
ก็คือ ที่บอกก็คือ
เขาบอกว่ามันสามารถ
พรุ่งนี้สามทุ่มก็ตามลูกใช่ไหมครับมันจะมีห้าลูกใช่ไหม
กักได้ ในบริเวณ วงอะแต่คือก่อนหน้าเนี้ยคือเขาบอกว่ากักในบริเวณระยะสายตา
ครับมีห้า
ผมว่า
แล้วที่นี่มัน
ควรเอาคำว่าระยะสายตาออกนะ
ที่แบ่ง
งัดงัดงัดร้านมันกักศพไว้ด้วยเหรอ
รอบสามทุ่มรอบตี
ใช่
ใช่ใช่ใช่
หนึ่ง
ที่นี่มันอุ้มไอ้นี่ได้ปะ
แต่ว่ารอบตอนบ่ายสามอะ
มันอุ้ม มันมันอุ้มตอนแบบโดนไฟตรงข้ามอุ้มเพื่อนอยู่ได้ปะ
ได้นะพี่
ได้ใช่ไหม
สภาจะนับคะแนนให้เฉพาะ
มีปัญหานะกูว่า
รอบสามทุ่มกับรอบ
สวนได้เลยเหรอ
ตีหนึ่ง
ใช่พี่
ใช่ใช่ใช่
สวนได้เลยอ่ะ
แย่งได้เลย
ไม่เคยเล่นกันร้านเลยไม่รู้เรื่อง
คะแนน ในการเข้า
แล้วคือมันเล่นอะไรเล่นทางแก๊งอะนะ
คะแนน ถ้าสมมติชนะก็จะได้บวก
ใช่ทางสล็อตเลย
คะแนน
เล่นทางแก๊งกักศพได้
คะแนนตอนนี้เดี๋ยวสภาจะแจ้ง
เรียกหัวซองจัดแล้วถ้ามาหลายแก๊งอะ
ว่าใช้ ในอนาคต
ก็หลายก็นัวอะไรเงี้ย
มันบวกทีละแก๊งอยู่แล้วเรียก
สภาผมถามเรื่องหนึ่ง
มันชนทีละแก๊งไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอคือให้ชนทีละแก๊งคือ
ถามเรื่องหนึ่ง
เป็นมารยาทงี้เหรอหรือว่ายังไง
เออสรุปสรุปมันชนทีละแก๊งหรือว่ามันลุมันนัววะ
มีกันมันต้อง
ถ้ามาหลายแก๊ง
ไม่รู้ว่าผมผมเจอแก๊งหญิงอ่ะไอคิวบอยมั้ง
หมายถึง
แบบว่า
ที่หมด protect
ผมผมตีกับอีกแก๊งหนึ่งเสร็จใช่ไหมแล้วเพื่อนกำลังชุบอีกอีกคนหนึ่งอยู่อะที่ที่ตายอ่ะเขาวิ่งเข้ามาใส่เลย
การดำเนิน story
อันนี้ต้องถามไหม
ถ้สมติว่ามันมีการ
ถามสภาไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ปะทะกันเกิดขึ้นหนึ่งครั้งอะ
พี่ลูกถามครับพี่อันเนี้ยผมถามแล้ว
ครั้งที่สองจะต้องมาติดต่อสภาเรื่องของการร่างทำสัญญาก่อน
ก็แต่เขาบอกมาแล้วนี่ว่าทีละแก๊ง
แล้วการร่างทำสัญญาครับ ถ้าสมมติว่าทำวันนี้วันที่สิบสาม
แล้วจับไงอะหรือว่าแก๊งไหนอยากเล่นก่อนก็ใส่ก่อนเลย
สภาจะอนุญาตให้เริ่มเล่นไฟแรก
ก็ ถึงก่อนไหม
ได้ก็ต่อเมื่อวันที่สิบสี่
ความสมัครใจ
ตอนหนึ่งทุ่มนะครับ อันนี้คือไวสุด แต่ว่าทางนี้ทางนั้นอยู่ที่ตกลงว่าแก๊งจะเริ่มวันไหน
ถึงก่อนยืนรอลูกนั่งเอา
แต่ว่าถ้าไว สุดก็คือจะเป็น
เขาเขียนเออในกฎเขียนบอกอยู่น่าจะทีละแก๊ง
คุณ
กรณีที่มี story อะครับ ตอนนี้สภายังบังคับ
ผมไปดันขึ้นเกาะขึ้นของก็เดี๋ยวของเริ่มน้อยแล้ว
ให้ทำสัญญา แค่สามคิว กรณีที่มันเกิดการปะทะคิวที่สี่อันนี้จะต้องรอคิวให้ภายในสามคิวแรกจบก่อนนะครับ
story มีคิวด้วย
หนึ่ง
หรือว่าเจเราสักคิวที่ร้อยนะครับพี่
ถ้ามันมีปัญหาตอนที่มี
ไม่ไม่มีของครับ
มีปัญ
ไว้ก่อนเลย
หาตอนที่มี protect ใช่ไหมครับเอ่อในกรณีที่แก๊งไม่มี
ยง
protect ไปหาเรื่องแก๊งที่มี protect อยู่ แก๊งที่ไม่มี protect จะต้องจ่ายค่าฉีก protect ให้กับแก๊งเขาอีกฝ่ายหนึ่ง
อืมครับ
แต่กรณีที่แก๊งที่มี protect อยู่ มาแบบว่ามามาพูดว่า เอ้ยผมมี protect คุณจะทำอะไรผมไม่ได้ดิคุณก็เพราะว่าไม่งั้นคุณก็ต้องฉีกสัญญาอันเนี้ยครับ
ใช่มันนานแค่ไหนวะ
ถ้ามี
คือวันแรกอะวันแรกที่เมืองเปิดอะ
สภาจะฉีกสัญญา protect ให้ แล้วก็จะ
เห็นมันสองอาทิตย์เหรอหรือเดือนหนึ่ง
สิบสี่วันใช่สิบสองอาทิตย์
เจ๊เจ๊ครับ ในกรณีคิวอะครับ
ใช่สิบสี่วัน
ไอคิว story อะครับเจ๊
ครับ
ไอถ้าสมมุตินะสมมุติไปก่อนเนี่ยสมมุติยาจกเนี่ยโดนโดนโดนแก๊งหนึ่งและอีกแก๊งหนึ่งเขาไปยื่นต่อเนี่ย อีกแก๊งหนึ่งเนี่ยสามสี่แก๊งเนี่ยแล้วมันจะจะจะนับยังไงล่ะครับ เจ๊
จะจะต้องรอคิวครับ รอคิวให้ยาจกกับแก๊ง A เนี่ยเขาจบ story กันก่อน
รอคิว
แก๊ง B เนี่ยถึงจะต่อ story กันได้
อ๋อครับ
จะไม่มีการ third party fourth part เอ่อ fourth party fifth party นะครับ
ไม่หมายถึงแบบไม่มีแบบหยุดพักให้เขาอย่างนี้
ไม่มี cooldown ใช่ไหมครับ คือต่อได้เลยเหรอครับ
เออ
cooldown จะมี cooldown
เหมือนแก๊งพี่จะโดนหนักกันเนี่ย
Emergency Room เจ็ดวันครับ ก็คือหลังจากจบเจ็ดวันก็คือจะต่อ story กับที่ร่างสัญญาสภาไว้ได้เลย
ครับ
โอเค มีคำถาม
นึกออกแล้วไม่ต้องสมมุติแก๊งกูด้วย ยิ่งเป็นไปได้อยู่
โอเค งั้นถ้าไม่มีงั้นก็ เดี๋ยวแยกย้ายกันเลยก็ได้ครับ เพราะเดี๋ยวจะถึงเวลางัดร้านตอน
ไปขอ ไปขอยำแซลมอน
ห้าแล้วโอเคครับโอเคก็ขอบ
ขอยำแซลมอน
เออขอยำแซลมอน
อย่าลืมตรวจสอบ protect ใน
ไม่ต้องถามกระเป๋านี่ให้ได้เลย
รายชื่อด้วยนะคะ
เฮ้ย โอ้โห
ทำไมมันแพงเหรอวะกูมีตั้งหลายอัน
อ้าวยำม่อนเอ้ย ขอขอขออีก
มึงกล้าพูดคำนี้ออกมาได้ยังไงวะไอเรียก
ขออีกจานยำม่อนยำม่อน
มันอันเท่าไหร่
คิดว่ามาคิดว่ายำแซลมเออมึงเอายำแซลมอนให้กูก่อน
มี
ไม่เอาผมใช้แล้วผมใช้แล้วถ้าพูดอย่างงี้
มีมีเท่าไหร่ครับหมดอ่ะ
เอ้า
เฮ้ยวันนี้ได้สเปซเจมด้วยคน
พี่ protect มันกี่วันหมดอะพี่
ยำแซลมอนไม่มีขายมือของแรสุดแล้ว
protect สิบสี่วันครับผมนับตั้งแต่วันขึ้นทะเบียนครับ
อ๋อโอเคครับ
ร้อยทับร้อยครับ แต่ว่า
ยาวด้วย protect แก๊งเรา
ใช่ครับ
มันร้อยแปดสิบใช่ไหม
หมายหมายถึงว่าตัว
หมายถึง
เข้าใช่ไหมครับ
ใช่ หมายถึงแก๊งที่เข้าไปเล่นน่ะ มันมีร้อยเก้าแก๊งก็ร้อยแปดสิบแต่เข้าได้แค่ร้อยเดียว
ใช่ครับเข้าได้ร้อยเดียว
ถูกไหม
ใครไวใครได้
ผมแล้วเขาก็หายไปเลย
ใครไวใครได้ โอเคครับ
เจ๊
ครับ
ฮัลโหลครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าสมมติ
ว้า
อีกอย่างในพรุ่งนี้นะพี่สามทุ่มกับตีหนึ่งคือมันจะได้แค่ร้อยคนนะพี่เหมือนเดิมแต่คือมันจะมีเก้าแก๊งเก้าแก๊งก็ร้อยแปดสิบคนเขาบอกว่าก็ใครใครไวใครได้แก๊งไหนเข้าไม่ทันก็ไม่เป็นก็ไม่แล้วแต่เขาอะไรเงี้ยเขาเอาสล็อตแค่ร้อยคนนะพี่